Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แล้วแต่เจ้า นี่มันสถานการณ์อะไรกันแน่ หลินสวินงุนงงอย่างยิ่ง เป็นผลให้สีหน้าอึ้งงันดวงตาแข็งทื่อ เนิ่นนานก็ไม่เห็นหลินสวินเอ่ยปากขณะที่แอบมองสีหน้าวุบไหวไปมาของหลินสวินอย่างระมัดระวังเฉิงอวีพลันกังวลใจขึ้นมาทันทีศิษย์น้องคงไม่ได้ถูกโจมตีหนักหน่วงเกินไปกระมัง นางอดกล่าวไม่ได้ศิษย์น้องเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้าผิดเองไม่ควรพูดเรื่องพวกนี้ตอนที่เพิ่งพบกันข้าข้าขอโทษเจ้า ใบหน้างามที่ขาวเนียนเกลี้ยงเกลาของนางเต็มไปด้วยความละอายและไม่สบายใจ หลินสวินดึงสติกลับมาได้ในที่สุดรีบกล่าวเป็นพลวันศิษย์พี่ท่านฟังข้านะที่ท่านพูดเมื่อครู่หมายความว่าอย่างไรกันแน่ แววกังวลบนใบหน้าของเฉิงอวียิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆศิษย์น้องเขาต้องถูกโจมตีหนักหน่วงเกินไปเป็นแน่เป็นผลให้ไม่อาจยอมรับได้ นี่ควรทำอย่างไรดี นางกัดริมฝีปากชมพูระเรื่อเบาๆกล่าวเสียงเบาศิษย์น้องเจ้าใจเย็นๆก่อน อันที่จริงข้าไม่ได้ปฏิเสธเจ้าหากแต่กังวลว่าข้าไม่ได้ดีเหมือนที่เจ้าคิดเกรงว่าจะทำผิดต่อน้ำใจของเจ้าเอ๋อข้าก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีคือว่า คือว่าข้าต้องไปคิดทบทวนเรื่องนี้สักหน่อยไม่อาจตอบตกลงเจ้าในทันทีเรื่องนี้เจ้าน่าจะเข้าใจกระมัง สีหน้าหลินสวินยิ่งแปลกพิกลยิ่งกว่าเดิมสมองสับสนยุ่งเหยิงพักหนึ่งเนิ่นนานกว่าจะนวดใบหน้าที่แข็งทื่อเบาๆกล่าวว่าศิษย์พี่นี่คงเป็นการเข้าใจผิด เข้าใจผิดหรือเฉิงอวิกดวงตางดงามใสกระจ่าง ใช่แล้ว หลินสวินกล่าวยืนยันศิษย์พี่ข้าขอบังอาจถามสักประโยค เรื่องที่ท่านพูดถึงใคร เป็นคนบอกท่าน ไม่ใช่เจ้าหรือเฉิงหวีก็งุนงงเช่นกัน หลินสวินยิ้มคืนตั้งแต่ข้าเข้าสู่น่านฟ้าที่เจ็ดก็ฝึกปราณที่ลัทธิแรกกำเนิดมาโดยตลอด แต่ไม่เคยได้ยิน ว่ามีเรื่องเช่นนี้ด้วย เฉิงอวีอึ้งค้างกล่าวว่าแต่ศิษย์น้องจวินบอกต่อมาว่าเจ้ารักและชื่นชมข้ามานานแล้ว แอบรักข้างเดียวมาหลายปีหากไม่สารภาพความในใจต่อข้าอีก เกรงว่าจะกระทบต่อสภาวะจิตมหามรรค เมื่อเป็นเช่นนี้เป็นไปได้สูงว่าอาจกระทบการแจ้งมรรคอมตะของเจ้า ดังนั้นเจ้าจึงให้ศิษย์น้องจวินหวนส่งจดหมายรักมาให้ข้าโดยเฉพาะ หลินสวินฟังจบสีหน้าล้วนดำเหมือนก้นหม้อโมโหจนกัดฟันกรอด ที่แท้เป็นเรื่องพิเรนจากศิษย์พี่จวินหวน รักและชื่นชมอะไรแอบรักข้างเดียวอะไรสารภาพความในใจอะไรจดหมายรักอะไรเรื่องเช่นนี้มีหรือตนจะทำ ต้องเป็นฝีมือของนางอย่างแน่นอน มีหน้าเพิ่งพบกับตนศิษย์พี่เฉิงหวีก็เขินอายขนาดนั้นอย่างเห็นได้ชัดที่แท้ก็คิดว่าตนเป็นคนที่รักและชื่นชมที่เปิดเผยความในใจต่อนาง ในที่สุดหลินสวินก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ ชั่วขณะนั้นแทบอยากจับจวินหวนมาอัดสักตั้งนี่ไม่ใช่จับคู่ซีซัวหรือ เฉิงหวีกล่าวอย่างมึนงงศิษย์น้องหรือว่าเรื่องนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือ หลินสวินยิ้มขืนระลอกหนึ่งหลังจากพิจารณาเรียบเรียงคำพูดแล้วคราวนี้จึงเล่าการคาดเดาของตนให้ฟัง ฟังจบใบหน้างามของเฉิงอวีร้อนเผาแดงระเรื่อนึกถึงคำพูดเหล่านั้นที่พูดกับหลินสวินก่อนหน้านี้นางล้วนอยากหาที่แทรกแผ่นดินหนีใจจะขาด ช่างทำให้คนทำตัวไม่ถูกเกินไปแล้ว ศิษย์น้องจวินหวนนี่จริงๆเลย น่าโมโหชะมัด เฉิงหวีกล่าวอย่างอับอายรอพบนางครั้งหน้าข้าจะให้ศิษย์พี่สามสั่งสอนนางสักตั้งอย่างแน่นอน ใช่แล้วต้องจัดการนางให้ดีๆสักหน่อย หลินสวินก็โกรธจนเข่นเขี้ยวเคี้ยวฟัน เขาและเฉิงอวีมองหน้าสบตากันไปมา เนิ่นนานทั้งคู่ล้วนอดหัวเราะไม่ได้สุดท้ายก็หัวเราะจนโยกหน้าโยกหลัง บรรยากาศก็เปลี่ยนเป็นเบิกบานขึ้นมาไม่ได้ละเอียดอ่อนและอึมครึมเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว ทั้งตัวเฉิงอวีผ่อนคลายลงมาก หลินสวินก็เข้าใจในที่สุดว่าความเขินอายก่อนหน้านี้ของศิษย์พี่เฉิงหวีเกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อความจริงเปิดเผยทั้งคู่ล้วนเปลี่ยนเป็นผ่อนคลายขึ้นมา เพียงแต่หลายปีต่อมายามที่จวินหวนรู้เรื่องนี้ในใจก็อดถอนใจเงียบๆไม่ได้ศิษย์น้องเล็กคนนี้ของตนช่างไม่ได้เรื่องได้ราวจริงๆศิษย์พี่พอจะเล่าเรื่องของพวกท่านในหอบรรพจารย์ลัทธิวิญญาณในช่วงหลายปีนี้ให้ข้าฟังได้หรือไม่หลินสวินเปลี่ยนประเด็น เฉิงอวีร้องอืมคราหนึ่งทัดผมสั้นสีดำสนิทไว้หลังหูก่อนเอ่ยปากเสียงเบา ไม่มีบรรยากาศแปลกประหลาดละเอียดเอียนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วทั้งคู่พูดคุยกันค่อนข้างถูกคอ เวลาถึงกับผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว กระทั่งต่อมาหลินสวินลงมือปรุงหาสารบางส่วนด้วยตัวเองและหยิบสุราดีกาหนึ่งออกมาดื่มกับเฉิงอวี ส่วนงานถกมักเก้ายอดเขาที่กำลังดำเนินไปที่โลกภายนอกหลินสวินไม่สนใจสักนิด สิ่งที่ทำให้เขานึกไม่ถึงคือศิษย์พี่เฉิงหวีที่ดูเหมือนนิสัยเก็บตัวอ่อนโยนถึงกับคอแข็งที่สุดดื่มจอกแล้วจอกเล่าไม่ด้อยกว่าผู้ชายสักนิด เรื่องดื่มสุราสำหรับคนระดับพลังอย่างพวกเขาเป้าหมายก็เพื่อจะลงใจ ดังนั้นจึงไม่เคยใช้พลังปราณทำการกดข่มและสลายทิ้งไป หลินสวินตระหนักได้ว่ายิ่งศิษย์พี่เฉิงอวีดื่มสุราดวงตากลมโตคู่นั้นก็ยิ่งวาวามทั้งตัวยิ่งกระปรี้กระเปร่าผิวพรรณเนียนขาวราวกระเบื้องอมชมพูมีเสน่ห์น่ารัก ตรงข้ามกับตัวเขาเองกลับรู้สึกมึนเมาอยู่บ้าง ศิษย์พี่นึกไม่ถึงว่าท่านคอแข็งขนาดนี้หลินสวินอดอุทานไม่ได้ สุราหมักที่เขาสะสมล้วนเป็นสุราชั้นดีอายุหลายปีใช้เจ็ดวัตถุชนิดต่างๆผลิตขึ้นหากไม่ใช้พลังปราณสลายทิ้งไปจะทำให้คนเมาไม้ได้ง่ายดายสุดขีด แต่เฉิงอวีกลับกระปรี้กระเปร่าใจคึกคึกเหิม ศิษย์น้องข้าโตมากับศิษย์พี่ใหญ่ตั้งแต่เล็กเขาชอบดื่มสุราเป็นที่สุด ดังนั้นข้าจึงดื่มสุรากับเขามาตั้งแต่เด็กอาจารย์ดุสิตพี่ใหญ่ว่าทำให้ข้ากลายเป็นหนอนสุราแต่ข้ารู้สึกว่าสำหรับผู้ฝึกปราณการดื่มสุราจึงจะเป็นเรื่องที่รื่นรมที่สุดกระทั่งต่อมาบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องในสำนักของพวกเรานอกจากศิษย์พี่ใหญ่แล้วในด้านการดื่มสุราก็ไม่มีใครเอาชนะข้าได้ เฉิงวียกจอกสุราขึ้นรอยยิ้มสดใสกล่าวอย่างภาคภูมิใจข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้นานมาแล้ว อาจารย์อาคงเจวียยังชอบดื่มสุรากับข้าทุกครั้งที่เจอข้าเป็นต้องแข่งดื่มกับข้า แต่เขามักจะดื่มจนเมาหัวราน้ำเสมอ ลินสวินเกิดความรู้สึกเหมือนแงนมองภูเขาสูงในทันทีกล่าวทอดถอนใจว่าที่แท้ศิษย์พี่ถึงกับเยี่ยมยอดขนาดนี้ เฉิงอวีหัวเราะชอบใจขึ้นมางดงามน่ารักทำให้คนไม่อาจจินตนาการได้ว่านี่คือราชันวิญญาณระดับอมตะคนหนึ่งของหอบรรพจารย์ลัทธิวิญญาณ และเป็นยามนี้ที่ผนึกนอกถ้ำสถิตเกิดคลื่นระลอกหนึ่งเรียกความสนใจของหลินสวินทันทีเมื่อถอนผนึกทิ้งก็ได้ยินเสียงร้อนรนของเถาเหลิงดังขึ้น หลินสวิน รองหัวหน้าหอเสวียนเรียกหาเจ้ารีบตามข้ามา หลินสวินและเฉิงอวีสบตากันปราดหนึ่ง ความรู้สึกมึนเมาทั้งตัวพลันหายเป็นปลิดทิ้ง เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ หลินสวินเดินออกมาจากถ้ำสถิตก็เห็นสีหน้าของเถาเหลิงเจือแววเดือดดาลและร้อนใจ เถาเหลิงรีบเล่าต้นเหตุให้ฟังอย่างฉับไว ที่แท้หลังจากการประลองถกมรรคดำเนินไปได้แปดชั่วยามงานถกมรรคเก้ายอดเขาครั้งนี้ก็ปิดม่านลงเรียบร้อยแล้ว เดิมที่หลังจากนี้ควรจัดงานเลี้ยงฉลองหนึ่งเพื่อเฉลิมฉลองให้กับศิษย์แกนหลักที่ติดอันดับต้นๆเหล่านั้นและสองเพื่อรับรองแขกเหรื่อที่เดินทางมาจากแดนไกล แต่ใครจะคาดคิดว่างานถกมรรคเก้ายอดเขาเพิ่งสิ้นสุดจู่ๆจอมเวทคนหนึ่งนามว่าสิงจวินจากลัทธิพ่อมดก็ไปยังกลางลานมรรคเปิดสวรรค์ประกาศว่าต้องการทกมมรรคแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหลินสวิน ทั่วลานสถานสะเทือนในทันที จอมเวทแห่งลัทธิพ่อมดเทียบเท่ากับระดับผู้ดูแลและรองผู้ดูแลในสามหอลัทธิแรกกำเนิดพลังปราณล้วนอยู่ระหว่างขั้นอายุไขเทียมฟ้าถึงขั้นดับเทพ สิงจวินที่ประกาศท้าสู้ก็คือพวกไร้กาจที่เพิ่งเลื่อนขั้นเป็นจอมเวท ไม่พูดถึงฐานะถึงอย่างไรสิงจวินก็เป็นแขกเขาประกาศว่าต้องการทกมมรรคแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหลินสวิน เหล่าคนใหญ่คนโตลัทธิแรกกำเนิดเหล่านั้นก็ไม่สะดวกปฏิเสธ แต่ตอนนั้นหลินสวินไม่ได้อยู่ที่นั่น เมื่อเผชิญหน้ากับการท้าสู้สามหอลัทธิแรกกำเนิดย่อมไม่อาจยอมแพ้ไม่นานก็มีรองผู้ดูแลคนหนึ่งจากหอแรกพิสุทธิ์ลุกออกมาต่อสู้แทนหลินสวิน รองผู้ดูแลคนนี้นามว่าเซี่ยอูเหมียนมีมรรควิถีขั้นอายุไขเทียมฟ้าสมบูรณ์สูงกว่ามรรควิถีขั้นอายุไขเทียมฟ้าขั้นปลายของสิงจวินอยู่ช่วงหนึ่งอีกทั้งประสบการณ์ต่อสู้โชคโชนสุดขีด อันที่จริงผู้แข็งแกร่งลัทธิแรกกำเนิดไม่มีพวกธรรมดาทั่วไปสักคนแต่ละคนล้วนเป็นปีศาจวิปริต แต่ลัทธิพ่อมดในฐานะหนึ่งในสี่หอบรรพจารย์ผู้แข็งแกร่งในสำนักก็ย่อมไม่มีผู้อ่อนแอเช่นกันและสิงจวินคนนี้ยังเป็นคนโดดเด่นที่กร้าวแกร่งยิ่งยวดคนหนึ่ง ตอนแรกเริ่มเซี่ยอูเหมียนยังออมมืออยู่บ้างคิดว่าพลังปราณสูงกว่าอีกฝ่ายช่วงหนึ่งหากออกโจมตีเต็มกำลังออกจะชนะไม่ใสสะอาดแม้จะชนะแต่ก็ไม่เฉิดฉายซ้ำยังจะทำเสื่อมเสียหน้าตาลัดแรกกำเนิดอีกด้วย แต่ใครจะคาดคิดว่าทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นเซี่ยอูเหมียนก็ประสบอันตราย แม้จะทุ่มสุดกำลังก็ยังถูกกดข่มจนเงยหัวไม่ขึ้น ไม่ถึงสามสิบลมหายใจก็ถูกสิงจวินทำร้ายเจ็บหนักหมัดเดียวซัดกายมักเป็นเสี่ยงหากไม่เพราะมีคนใหญ่คนโตลงมือทันเวลาเซี่ยอูเหมียนก็เกือบถูกทำลายสิ้นซาก ความพ่ายแพ้น่าอนาถเช่นนี้ทำให้สีหน้าทุกคนในลัทธิแรกกำเนิดทั้งบนล่างล้วนไม่น่ามอง ที่น่ากลัวที่สุดคือสิงจวินยืนอยู่ที่ลานมักเปิดสวรรค์ไม่ปกปิดความดุร้าวและเหยียดหยันของตนสักนิดยังคงยืนกรานจะท้าสู้หลินสวินดังเดิม ลัทธิพ่อมดทั้งบนล่างล้วนไม่นับถือเทพผีไม่สนใจมารยาทและไม่เคารพกฎเกณฑ์ จุดนี้ปรากฏในตัวสิงจวินอย่างชัดเจนหมดเปลือก บริเวณใกล้เคียงลานมักเปิดสวรรค์ในตอนนั้นยังมีผู้แข็งแกร่งของขุมอำนาจอย่างลัทธิวิญญาณลัทธิฌานรวมถึงสิบยักษ์ใหญ่อมตะอยู่ด้วยถูกสิงจวินยั่วยุเช่นนี้ลัทธิแรกกำเนิดทั้งบนล่างมีหรือจะล่าถอย จากนั้นรองผู้ดูแลจากหอแรกนภารั่วอวินเหิงเดินออกมา แต่ยังคงแพ้เช่นเดิมยังคงถูกสิงจวินซัดทำลายกายมักด้วยหมัดเดียว นี่ทำให้คนใหญ่คนโตในลัทธิแรกกำเนิดปั้นหน้าไม่ติดอยู่บ้าง เดิมทีงานถกมักเก้ายอดเขาเป็นงานใหญ่ของลัทธิแรกกำเนิดแต่กลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น หากให้คนของลัทธิพ่อมดแสดงอำนาจบารมีในอาณาเขตของตนต่อไปลัทธิแรกกำเนิดจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนในโลกยอดนิรันดร์ แต่ไม่ว่าเป็นใครล้วนไม่อาจไม่ยอมรับสิงจวินคนนั้นหลักฐานพลังน่าสะพรึงและน่ากลัวสุดขีดโดดเด่นเหนือคนทั่วไปเรียกได้ว่าเป็นคนเย้ยฟ้าในหมู่ปีศาจ เขากล้าโร่มาท้าสู้ถึงอาณาเขตของลัทธิแรกกำเนิดย่อมไม่มีทางเป็นพวกธรรมดาทั่วไป จากนั้นเถาเหลิงก็รีบร้อนมุ่งหน้ามาหาหลินสวิน หลังจากรู้เรื่องเหล่านี้หลินสวินก็อดเลิกคิ้วไม่ได้กล่าวว่ารองผู้ดูแลสามหอของลัทธิแรกกำเนิดของเรารวมกันมีเจ็ดสิบสองคน แต่หาคนที่สามารถต่อสู้กับสิงจวินนั่นไม่ได้สักคนหรือ เถาเหลิงถอนใจยาวเจ้ายังมองไม่ออกหรือครั้งนี้ลัทธิพ่อมดเตรียมตัวมาพร้อมเป็นไปได้สูงว่าอาจวางแผนมานานแล้วว่าจะให้สิงจวินคนนี้มาท้าทายเวลานี้หรือก็เล่าได้ว่าสิงจวินเป็นไพ่เด็ดของลัทธิพ่อมดอย่างแน่นอนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หากเจ้ายังไม่ยอมปรากฏตัวสิงจวินไม่มีทางไปจากลานมักเปิดสวรรค์ทั้งอย่างนี้เป็นแน่ กล่าวถึงตรงนี้เขาเอ่ยด้วยสีหน้าหนักแน่นลัทธิแรกกำเนิดของพวกเราแพ้สองครั้งแล้วจะแพ้อีกไม่ได้แล้ว และไม่อาจปล่อยให้สิงจวินจองหองอีกต่อไปได้แล้ว กล่าวถึงตรงนี้เขาตบไหล่หลินสวินเบาๆกล่าวว่าหลินสวินนี้เป็นโอกาสยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าขอเพียงเจ้าชนะต้องสามารถครองใจคนมากมายในลัทธิแรกกำเนิดทั้งบนล่างได้แน่ นี่มีประโยชน์ต่ออนาคตของเจ้าอย่างยิ่ง หลินสวินกล่าวว่าท่านไม่กลัวข้าแพ้หรือ เถาเหลิงเกือบกลอกตากล่าวว่าหากเจ้าเอาชนะไม่ได้ข้าจะควักลูกตาออกมา หลินสวินหัวเราะทันทีหันหน้าไปกล่าวกับเฉิงอวีที่อยู่ด้านข้างศิษย์พี่อยากไปลองดูฝีมือของจอมเวทสิงจวินคนนี้ด้วยกันหรือไม่ เสียงเฉิงอวีอ่อนหวานใสกังวานแล้วแต่เจ้า สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป